เท้าเอวก่อน เท้าเอวไว้อ่ะยกหัวไหล่มองตรงเลยในกระจก5 6 7ไปและปึ๊บ2ตึ้งโอเคประมาณนี้ ไปต่อได้อีกฝั่ง งงอ่ะโดดแปะวาง1 2 3 4
ที่พูดเอาขาไหนไปอ่ะ
แล้วมันก็ต้องวางขานี่ดิมันต้องวางขาโดดสิ
โดด
แล้วเปลี่ยนมือพอโดดปุ๊บเปลี่ยนมือและประกบ
พอโดดปุ๊บ
ใช่ อ่ะอีกที feel เดินเรา feel นี้นะ feel เดินเราเหมือนพุทธไอ้นี่ก็เดินสวยแต่ว่าหนูชอบแบบ
โดน
ชิลไปนิดนึงอ่ะพอ5 6 7 8ยืด1 and 2 and 3 and 4 and 5 6 7 jump 8 1 2 3 4อ่ะแล้วขาขวาไม่มีนะแล้วย่อตัวลงไป ย่อตัวอ่ะแล้วก็ก้มตัวปึ๊บอ่ะถูกแล้วเก็บขาเข้ามา เหยียดออกไป มันจะเมื่อยมันต้องเมื่อยขาเพราะน้ำหนักตัวมันต้องอยู่ขา
ตุ้ย เหมือนตุ้ยเทน้ำหนักมาฝั่งมันเลยมันเอ็น
ใช่นะ มันเลยเอ็นเยอะ
เอ็นมาข้างหน้านะก้มเหมือนก้มเงยหน้าขึ้น
ต้องเงยหน้านะต้องเงยหน้านะอ่ะโอเคประมาณนี้5 6 7 8 2 3 7 6และหยุด7นะเพลินหยุด7นับตามจะได้จำท่าได้กับจังหวะ5 6 7 8นับ1 2 3 4ออก5และ6และหยุดที่7 5และ6และหยุดโอเค ลูกฉะนั้นหนูต้องเกร็งขาเกร็งกล้ามเนื้อขาเพื่อจะดึงให้มันทันจังหวะอ่ะลองดึงเร็วๆนะลองดึงเร็วๆ5ออก5นะลูก1 2 3 4ไป5และ6และ7และ8อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเร็วขึ้นอีกทีหนึ่ง1มา1 1 2 3ไป5และ6และ7และ8
ต้องนับให้
อย่ายกอย่ายกใช้การปึ๊บแล้วลากเข้ามา แล้วก็ยกมันออกไปปึ๊บลากเข้ามา ยกออกไปปึ๊บ
มุกกูหาหนีไว้ตอนนั้นมึงถึงไปที่
โอเค เก่งขาซ้ายไว้เก่งขาซ้ายไว้น้ำหนักตัวอยู่กับที่5 6 7 8ไป5และ6และ7และ8โอเคยังไม่ต้องใส่มือเอาขาอย่างเดียวก่อนไปทีละอย่างพอใส่มือได้เดี๋ยวเรางงอีกรอบหนึ่ง1 2 3ไปแอนและเก็บและเก็บและเก็บโอเค5 5 6เดินขวากลางขาถูกแล้ว5 6 7ไปและหนูขับถูกเข้ามาแล้วเข้ามาซ้ายอ่ะไป5มือขวา มือขวาไขว้หลังปึ๊บอ่ะยืด5ยืดออกมาอีก แป๊บนึงยืนตัวตรงก่อนยืนตัวตรงอ่ะ แล้วหนู ยืดขาที่ออกมาน้ำหนักตัวอยู่ขาหลังน้ำหนักตัวจะอยู่ขานี้อย่าทิ้งน้ำหนักตัวอ่ะถูกอย่าทิ้งน้ำหนักตัวมาที่ขาซ้ายนะยืนแบบนี้นะอ่ะทีนี้ลองก้มตัวลงมา มองตัวเองในกระจกมองตัวเองในกระจกอ่ะพอก้มตัวมาเก็บขาน้ำหนักตัวไม่น้ำหนักตัวอยู่ที่เดิมอย่าถ่ายน้ำหนักตัวมาเก็บขา เก็บขาปึ๊บใช้ปลายเท้าลูกใช้ปลายเท้า ใช้ปลายเท้าปึ๊บแล้วก็เหยียดมันออกไปปึ๊บ ลากเก็บเข้ามาอ่ะถูกเหยียดออกไปลากเก็บเข้ามา เหยียดออกไปลากเก็บเข้ามาอ่ะประมาณนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าตอนที่ตุ้ยยืนตุ้ยต้องงอขาตรงนี้ลงอ่ะและน้ำหนักตัวจะอยู่ขานี้ เอ้ยไม่ใช่ตุ้ยโทษทีปื้มน้ำหนักตัวจะอยู่ขาขวาอ่ะย่อขาก้มตัว ก้มตัวนั่นแหละมันจะดูเท่ขึ้นเห็นไหมดูมองตัวเองในกระจกอ่ะเสร็จแล้วเหยียดไปเก็บมาปึ๊บเก็บ ปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ถูกนั่นแหละเฮ้ยนี่มีแววเต้นได้เนี่ย อ่ะเหมือนกัน6 7ไป1 2 3 4 5 6 7มอง1 2ขา5ไปเลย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 ฟรีเลยจบฟรีสนุกสนุกกล้อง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 พอจบพอจบ เอาไป
ยำแล้วดังปัดปัด
เตรียม
จนเฮียไหลไข่ตัก
อ้าว
ย่อยออกดัง
เตรียม5 6 7ไป สนุกไป ไปเลยไปหานักร้องเตรียม
ยับมาเลยมากินกับพี่พี่ไหม
โพส compose